ลายนี้เราก็มองว่าหายากลายสนิมนี่เหมือนสนิมเหล็กเลยเดี๋ยวดูดิประเหมือนสนิมเหล็กเลย นะ
มันจะคล้ายของญี่ปุ่นไหมของญี่ปุ่นก็มีประมาณเนี้ยผมเห็นอ่า
อ่าบอรี่ อ่าเขาเรียกบอรี่ตัวนั้นของญี่ปุ่นนะบอรี่ B O R Y
ของญี่ปุ่น เออ อ่าคล้าย
คล้ายๆของญี่ปุ่นนะนะครับ
คล้ายของญี่ปุ่นครับ
อ่า ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้เรามาอยู่กับสวนในหัวเก๋นะครับอยู่ไหนก็ไม่รู้นู่นนะทีนี้เราจะมาดูตัวนี้กอนี้เป็นของพรีเมียม
อ๋อครับ
พรีเมียมเลยอันนี้คืออะไรอันนี้เราเรารู้อยู่แล้วเดี๋ยวบอกเลยให้เจ้าของมาพูดทีหลังอันนี้คือลายพระนายนะครับลายพระนายสีทองนะครับอันนี้มาจากเม็ดนะครับอันนี้เราได้ไปทิ้งแล้วเมื่อสมัยสักสองปีที่แล้วมั้งเขาเอาเชื้อไปให้เราสักหนึ่งต้นแล้วมันเลยดึงมาแล้วนี่เราอยากจะมายกกอเลยเพราะไงรู้ไหมครับไปปลูกแล้วมันก็แตกดีแตกดีนะแต่ว่าดูดิ
อ๋อได้ได้พี่พูดไปเลยพี่
มันได้ความแปลกคือ มันก็คล้ายๆกับตัวของที่มันไม่เหมือนเดิมไม่ใช่คล้ายหรอกมันไม่เหมือนเดิมนี่ครับลองดูมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมถูให้
อ้าว
คือคือตัวนี้มันจะเป็นจุด
เป็นยังไงประวัติลองว่าหน่อย
ตัวก็ ชุดนั้นผมซื้อลายพนายเมล็ดมาจากทวัชชัยอ่ะ
อ่า
หนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งร้อยหรือสองร้อยต้นแล้วน่าจะประมาณเนี้ยผมจำไม่ได้แล้วนะ
จากเมล็ดใช่ไหม
ใช่จากเม็ดตอนนั้นก็
เล็กๆอ่าอ่า
เล็กๆเล็กๆแต่ก็ ตัว
อ่า
ตัวนี้เนี่ยจะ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 มีอยู่ ฟอร์มเนี้ยจะมีสองเบอร์ก็คือเนี่ยตัวตัวนี้คือฉีกจากลายพนายไป
อ่า
แล้วก็ สี สีเหลือง
โกเมงกะ
อย่างเนี้ย อ่าสีสีเหลืองอย่างนี้แต่ว่าเป็นลายแบบพนายเลยก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูเลยฮะ
อ่า อ่าอ่ะอันนี้คือเหลืองแต่ว่าลายที่ไม่ใช่ลายพระนาย
แต่แต่แต่อันเนี้ย ใช่แต่
ทีนี้จะมาดูว่าเหลืองแล้วยังเป็นลายพระนายอ่า โอ้โหมันแปรปรวนไปเยอะแยะไปหมดเลยนะ
แต่ อ่านี่นี่
แปรปรวนไป
นี่นี่เห็นไหมลักษณะก็คือเหลืองเหมือนเหมือนเมื่อกี้แต่แต่ว่าเนี่ยอ่าอ่าอ่าคนคนที่
เออว่ะ อ่า ลายพระนาย
เล่นอ่าเล่นไผ่เขาจะรู้นี่ขึ้น
อ่ะแต่ง่ายๆคือลายพระนายคือถ้าเกิดคนใหม่มาดูคลิปลายดั้งเดิมคือเขาจะเป็นเส้นเส้น
นี่นี่ ลายดั้งเดิม ใช่
เส้นเส้นแล้วออกดำๆเป็นเส้น
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเลยฮะคือคือตัวเนี้ย
อ่ะ
มันเส้นเนี่ยไม่ใช่แค่ผิวมันเข้าไปในเนื้อด้วย
โอ้โห
นี่
เออเว้ยของแปลกเว้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อ่าเออมีมีมีเนื้อข้างในมีลายอยู่ข้างในเนื้อ
มันมันมัน คือคือถ้าตัดอ่าใช่ถ้าถ้าตัดเข้าไปอ่ะมันจะถึงถึงเนื้อเลยฮะลายเข้าไปเนื้อไม่ใช่แค่ผิว
อ่าแสดงว่ามีสองโคลนคือลายพระนายนี่นะไอ้มีเหลืองอย่างนี้นะก็น้อย
ใช่ใช่
น้อยแต่พอเป็นลายเหลืองอย่างนี้แล้วดันมีอีกสองอีก
ใช่
คือเป็นลายพระนายเหมือนเดิมกับไอ้ตัวโน้น
ใช่
ตอนนี้ลุงตั้งไว้ก่อนว่าลายสนิมแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปตั้งขึ้นมาเป็นลายสนิมนี่มาดูครับอ้าวมาดูตรงนี้อันนี้เราจะเก็บลายสนิมไปเพราะว่าไอ้ตัวนี้เราว่าไม่รู้เรามีไม่มีนะแต่ว่าอันนี้ลายนี้เราก็มองว่าหายากลายสนิมนี่เหมือนสนิมเหล็กเลยเดี๋ยวดูดิ
อ่า อ่า
ประเหมือนสนิมเหล็กเลย นะ
มันจะคล้ายของญี่ปุ่นไหมของญี่ปุ่นก็มีประมาณเนี้ยผมเห็นอ่า
อ่าบอรี่ อ่าเขาเรียกบอรี่ตัวนั้นของญี่ปุ่นนะบอรี่ B O R Y
ของญี่ปุ่น เออ อ่าคล้าย
คล้ายๆของญี่ปุ่นนะครับ
คล้ายของญี่ปุ่นครับ
อ่าอันนั้นก็จะเป็นตัวของอีกตัวหนึ่งนะแต่ของเรานี่ลายคล้ายๆอย่างนี้ดูดิสวยมาก อ่าเดี๋ยวเราจะเก็บโคลนนี้ไปลายพระนายเหลืองสนิมลำสนิม
ลำมันใหญ่ไซส์เนี่ย
อ่าทีนี้ลำโตขนาดไหนเหรอนี่ ก็ไม่เล็กแล้วนะสองนิ้วครึ่ง
จริงๆมัน วันก่อนนะที่ ขุดไปใหญ่กว่านี้ก็มีนะโดนขุดไป
สองนิ้วครึ่งอ่ะ
ไปครั้งนึงแล้ว
เออสองนิ้วครึ่งอ่ะเนี่ย
สอง มีมีขนาดขนาดเนี้ยกำลัง ไม้ไม้ยอดนิยมอะสองนิ้วสองนิ้วครึ่ง
ฮะ นี่
คือไผ่ผากเนี่ยผมจะบอกว่า
โต
ถ้าลำไผ่ผากติดสามนิ้วขึ้นไปแล้วอะ
อ่ะ
หาอ่าใช่บางแล้วก็คุณภาพจะคือมันใหญ่เกินศักยภาพของเขาไปแล้ว
อ๋อมันจะบาง
คือดินอุดมสมบูรณ์แล้วมันใหญ่ใหญ่เกินไม้จะบาง
มันจะบาง มันจะบางโอเค อ้าวโอเคอันนี้เราเราจะเอาอันนี้ไปดูแลต่อนะครับก็เป็นแยกสองอันอันนั้นมีเส้นกับอันนี้มันไม่เส้นนะเนี่ยมันเป็นสนิมนะ
มันมันน่าจะเป็นแค่ผิว หรือว่าเอาตามชื่อญี่ปุ่นเลยมันคล้ายๆกัน
บอรี่ คุณลองไป search search ดูบอรี่ B O R Y พระเอกของ
แล้วแต่ <laughs> มัน พวกไอ้ตัวนี้มี
อ้าว
มีเอกลักษณ์คือถ้าเราไปเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พูดเออ
ถึงไหนหรือว่า เนี่ยมันลายหมด ตรงนี้หรือตรงนี้
อ่าอ่า นั่นแหละนั่นแหละ ปิดนั่นแหละ
นี่นะ
เออนั่นแหละ ให้เอาไปได้เอาไปโชว์ อันนี้เป็นตัวใหม่แล้วเนี่ย
ตัวใหม่ตัวใหม่
เป็นลายบอรี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ